ยางสองห้าหนึ่ง ทำไมใบสีเหลือง
Oh my god.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ คนสวนชวนคุย แน่นอนครับ ช่วงนี้สองห้าหนึ่งแสดงผลเป็นใบสีเหลือง มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันในเรื่องนี้ครับ
อย่างที่เกริ่นมาครับพี่น้องครับ มีใครปลูกสองห้าหนึ่งอยู่บ้างครับ ถ้าพี่น้องที่ปลูกสองห้าหนึ่งอยู่เนี่ย ก็คงจะเคยเห็นนะ การแสดงผลใบสีเหลืองนะของสองห้าหนึ่ง คือมีพี่น้องถามมานะครับว่า เอ๊ะสองห้าหนึ่งเนี่ย มันเป็นอะไรหรือเปล่านะ ที่มันเกิดใบสีเหลืองเนี่ย คือแน่นอนครับผมเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยผมก็ตกใจนะ คือตามประสบการณ์พี่น้องครับ การแสดงผลใบสีเหลืองของสองห้าหนึ่งเนี่ย ไม่เป็นอะไรครับ อันนี้สบายใจได้ครับ ถ้าเป็นใบสีเหลืองแบบนี้นะ นี่ พี่น้องดูแปลงนี้ครับ ถ้าหากว่าผมตายขึ้นไปเช่นนี้เนี่ย บางทีอาจจะดูไม่ชัดนะ แต่จริงๆแล้วนะ ที่พี่น้องเห็นใบสีซีดๆนะนะ นั่นแหละครับ มันแสดงผลสีเหลืองนะครับ อันนี้ยางสักประมาณ อ่า สักหกปีกว่าเจ็ดปี ปีหน้าก็คงจะเบิกแล้วผมว่านะ ก็คงจะครบอายุแล้วล่ะแปลงนี้นะครับ นี่ครับ ถือว่านะ เป็นอ่าวเป็นโคลนเลยนะ ที่มันเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้ครับ เนี่ย เมื่อก่อนของผมก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันครับ แต่ทีนี้ครับ จากการเฝ้าสังเกตนะ ดูติดตามดูอาการมานะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ถ้าในเชิงเทคนิคนะ ในเชิงวิชาการเนี่ย อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มีพี่น้องท่านไหนที่พอที่จะเข้าใจนะ ว่าทำไมสองห้าหนึ่งเนี่ย บางช่วงบางเวลามันถึงเป็นเช่นนี้ พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์นะ มาพูดคุยบอกกล่าวกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาลองสันนิษฐานนะ สันนิษฐานว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ ที่มันได้แสดงผลใบสีเหลืองเช่นนี้ของยางสายพันธุ์สองห้าหนึ่งเนี่ยครับ ถ้าให้ผมเดานะครับ ผมว่ามันน่าจะเกิดจากการขาดแร่ธาตุบางชนิดหรือเปล่านะครับ ถามว่าแร่ธาตุปุ๋ย หรือว่าเชื้อโรค คือถ้าเป็นเชื้อโรคพี่น้องครับ กรณีที่สองห้าหนึ่งเขาจะแพ้นะ นะผมบอกไว้ก่อนนะ อันนี้คือประสบการณ์เลยครับนะ เห็นมา ถ้าสองห้าหนึ่ง โรคใบร่วงที่สองห้าหนึ่งเขาแพ้ ก็คือโรคใบร่วงลายจุดครับ ไอพี่น้องสังเกตเลยนะถ้ามันเริ่มมี พวกใบลายจุดเข้ามานะครับ เรียบร้อยครับ สองห้าหนึ่งนะถ้าพี่น้องจำได้นะครับสักประมาณสองปีที่แล้วหรือเปล่านะ สองปีที่แล้วนะประมาณสักเดือน ปี หกห้านะหกห้าหกหกนะประมาณตรงนี้แหละครับ สองห้าหนึ่งนี่โดนโอ้โห นะ ใบนี้ร่วงหมดเลยนะครับของผมเองก็โดนร่วงหมดเลยครับ นั่นคือ อ่าเกี่ยวกับเชื้อโรคใบร่วง เป็นใบลายจุดอ่าสองห้าหนึ่งจะแพ้มากนะครับ แต่ถ้าในกรณีช่วงนี้เนี่ย โรคใบร่วงก็ ก็ก็ยังคงมีอยู่นะในพวกจำพวกหกร้อยหรือว่าสามพันหนึ่งเนี่ย แต่ถ้าเป็นโรคใบร่วงแบบเนี้ย สองห้าหนึ่งเขาไม่แพ้เท่าไหร่นะ <laughs> นะเนี่ยดูครับใบก็ยัง หล่นไม่มากนะแต่หกร้อยกับสามพันหนึ่งเนี่ยโอ้ช่วงสักประมาณสักเดือน เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยโดนหนักเลยนะครับช่วงนี้ก็ค่อยดีขึ้นแล้วนะครับ แต่สองห้าหนึ่งไม่เป็นไรนะก็มีหล่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับอย่าให้ใบลายจุดมานะ <laughs> แต่ เจ้าพวกใบเหลืองเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ ถ้าเรื่องของการใส่ปุ๋ยไม่ถึง ถ้าสำหรับแปลงที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ย อันนี้ผมการันตีให้ได้เลยถือว่า ปุ๋ยเนี่ยใส่นะ ตามระบบเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่า ปิดสูตร ปิดสูตรหรือว่าไม่ถูกสูตรอะไรบางอย่างอันนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือบางทีอาจจะขาด พวกแร่ธาตุบางอย่างหรือเปล่าอันนี้เป็นไปได้นะครับพี่น้องที่ปลูกสองห้าหนึ่งอยู่ก็ ถ้าว่าปลูกใน ครั้งแรกๆนะเห็นแบบนี้บางทีก็ตกใจนะแต่ไม่ต้องตกใจนะครับใบเหลืองเดี๋ยวมันก็หายครับแต่อย่าให้เป็นโรคลายจุดนะ <laughs> เป็นโรคลายจุดนะใบหล่นหมดนะแต่แต่มันก็ ก็สามารถ ดีขึ้นเองได้นะตามลำดับของมันนะครับ เอาละครับ ทีนี้ วันนี้นะ เรามานั่งนะนี่สายชิวสายชิวครับโอ้โห เขาเรียกเป็นนายหน้าหน่อยแล้วกันพี่น้องครับเป็นไงครับเมื่อก่อนนะ คนสวนสายชิวนะสตูดิโอ ก็คืออยู่ในสวนยางนะ นั่งกับพื้น <laughs> นะแต่พี่น้องเห็นสมัยก่อนเนี่ยผมบางทีก็ ใช้ใบกล้วยบ้างอะไรบ้างมาปูนะแล้วก็นั่งพูดคุยกันนะครับในสวนยางเนี่ยครับนะ แต่เป็นไงครับ นี่ ตั้งแต่มี เก้าอี้แคมปิ้งโอ้โหเป็นไงครับ ชัดเจนเลยนะ เก้าอี้แคมปิ้ง นะ ก็สามารถ ถ้าพี่น้องสนใจนะ มันสะดวกนะสะดวกจริงๆสะดวกสบายนะ ทีนี้ก็ สปายเข้ามานะ เดียดเข้ามานะเป็นภาษาใต้บอกเดียดเข้ามาเลย <laughs> เบาครับ นะมันมีน้ำหนักเบานะสามารถที่จะติดท้ายมอเตอร์ไซค์นะ ใส่ รถใส่อะไรไปไปไหนมาไหนนะเจอ สถานที่ชิวๆนั่งก็นั่งชิวได้เลย เก้าอี้แคมปิ้งนะ <laughs> พี่น้องลองอ่าจิ้มไปนะที่ที่หน้าจอนะพอแตะหน้าจอมันก็จะขึ้นเป็นโลโก้นะหรือว่า อ่าที่อ่าใต้คลิป ที่ ที่คำบรรยายอะนะ มันก็จะมีอยู่ก็ลองเข้าไปดูครับนะ เอ๊ะเอาสักหน่อยด้วย <laughs> อุ้ยไหนหน้าไหนหน้า เก้าอี้แคมปิ้ง สุดยอดมากครับ ชิวเลยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วครับพบใหม่ คลิปหน้าและ playlist ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ